Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ มาเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนโรงเรียนวัดรัตนวรารามนะคะ เจอกับคุณครูรัชนีวรรณแก้วเอียดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ วันที่ 14 เดือนกรกฎาคมนะคะ 2564 ในคาบวันนี้นะคะ คุณครูจะมาขอทบทวนนะคะคำศัพท์ที่คุณครูให้เด็กๆไปหาความหมายนะคะ ฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็จดบันทึกลงไปในสมุดเมื่อวานนะคะ มีทั้งหมด 7 คำ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ คำแรกค่ะ คือคำนี้เลยนะคะคำว่า bench นะคะ bench ก็คืออะไรคะ ม้านั่งนะคะ bench ม้านั่งนะคะ ต่อไปคำที่สองคำนี้ค่ะ purse purse นะคะ กระเป๋าใส่เงินใบเล็กๆนะคะ ใครหาความหมายได้ถูกต้องบ้างคะชูมือให้ครูดูหน่อยสิคะ ต่อไปคำที่สามคำนี้ค่ะคำนี้นะคะ wallet wallet หรือเด็กๆจะอ่านออกเสียงว่า wallet ก็ได้นะคะ ซึ่งแปลว่ากระเป๋าใส่ธนบัตรนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สี่คำนี้ค่ะคำนี้นะคะ ออกเสียง boat boat แปลว่าอะไรคะ เรือนะคะ แปลว่าเรือนะคะคำต่อไปค่ะคำนี้ค่ะคำนี้นะคะ ออกเสียงว่า comb comb นะคะ แปลว่าหวีนะคะ หวี หวีผมนะคะ หวีที่ใช้หวีผมของเรานะคะคำต่อไปค่ะคำนี้นะคะคำนี้ค่ะ skateboard นะคะ skateboard skateboard ก็แปลทับศัพท์ไปเลยนะคะ ก็คือ skateboard นะคะ ช่วงนี้เด็กๆชอบเล่นนะคะเซิร์ฟสเก็ตนะคะ skateboard นะคะคำต่อไปคำสุดท้ายนะคะคำนี้ค่ะ คือคำว่า look for look for นะคะ look for แปลว่าอะไรคะ มองหานั่นเองนะคะสำหรับนักเรียนนะคะคำศัพท์ทั้ง 7 คำนี้นะคะ ในบทที่ 3 นะคะ บทที่ 3 ก็คือ Unit 3 นะคะ Whose purse is it นะคะ แปลว่ากระเป๋าใส่เงินใบเล็กๆเนี้ยของใครนะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะสำหรับทั้งคำศัพท์ 7 คำนี้นะคะ ใครหาความหมายได้ถูกต้องและออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ ก็ส่งมาให้คุณครูดูได้นะคะ แล้วก็ฝึกทบทวนออกเสียงนะคะ ตามคำศัพท์เหล่านี้ที่คุณครูออกเสียงให้ในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ Goodbye.